สวัสดีครับ วันนี้ช่างไม้ไผ่ก็จะมาท้ายชมรั้วญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าเป็นรั้วเอาไว้ตกแต่งสระน้ำอ่างน้ำนะครับ หรือว่าจะตกแต่งสวนหลังบ้านก็ดีนะครับ หลังตกแต่งสวนนะครับ ก็จะสวยงามนะครับ สินค้าที่เราผลิตเป็นสินค้าคุณภาพนะครับ ไม้ไผ่เราใช้ไม้แก่ๆเลยนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดความสูง สี่สิบ เซนกับ สามสิบ เซน ยาว สาม เมตรนะครับ เราจะใช้เชือกร้อยนะครับ สามารถพับหรือว่าม้วนเก็บได้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ถ้าเวลาม้วนเก็บก็ประหยัดพื้นที่นะครับ หรือว่าจะทำเป็นที่ตั้งที่ตั้งของหนักๆก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะม้วนพับได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ นี่ก็จะม้วนให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใช้สะดวกนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ